กับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญของ พระอาจารย์ฝั้นอาจาโรวัดป่าอุดมสมพรอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับผมเหรียญรุ่นนี้อาจจะเป็นเหรียญในลำดับรุ่นที่สิบหกนะครับผมจากจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นนะครับผมจริงๆแล้ว ที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่ฝั้นเนี่ยเฉพาะเหรียญเนี่ยจะมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเฉพาะที่มา ลูกศิษย์มาจากทำเนียบนี้ก็จะมีประมาณนี้ก็ถือได้ว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะครับผมที่ได้รับความเคารพ ศรัทธาแล้วก็เป็นที่รักนะครับผมจึงทำให้ มีวัตถุมงคลออกมาเป็นจำนวนมากนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นลำดับ ต้นๆเลยนะครับผมของวัตถุมงคล ที่ระลึกเหรียญของหลวงปู่ฝั้นนะครับแล้วก็เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับผมที่ เรียกได้ว่าหายาก มากๆนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหรียญที่ สวยๆนะครับผมเพราะโดยมากแล้วจะเป็นเหรียญที่ มีการอาราธนาใช้นะครับผมทำให้ผิวในส่วนหน้าและส่วนหลังนะครับผมรายละเอียดต่างๆที่เสียดสีกับผิวหนัง จากสภาพการแขวนนะครับผมก็ สึกไปเป็นค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับผมจะหาเหรียญสวยๆแบบนี้ค่อนข้างที่จะยากแต่ว่า พอพบเจอเหรียญสวยๆแล้วนี่ก็ไม่ใช่เหรียญที่มีมูลค่าสูงอะไรนะครับผมอยู่ประมาณหลักพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับเหรียญสวยถ้า หย่อนสวยลงมาก็อาจจะมูลค่าอยู่ที่หลักร้อยนะครับ ที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญรุ่นที่สิบหกของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรเนี่ยครับจัดสร้าง ขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกในวาระครบหกรอบนะครับผมของพระอาจารย์ฝั้นนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ซึ่งมีระบุไว้ ใน ด้านหลังเหรียญนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมมาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ เป็นเหรียญที่เรียกได้ว่า มีความคลาสสิกนะครับผมเป็นเหรียญแกะบล็อกด้วยมือนะครับ ภาพก็จะเป็น หลวงปู่ฝั้นในลักษณะ ผินข้างแบบครึ่งองค์นะครับเป็นเหรียญทรงไข่ขนาดเล็กนะครับผมขนาดความกว้างจะอยู่ประมาณ สองเซนติเมตรนะครับส่วนสูงจากโค้งด้านล่างจรด หูเหรียญด้านบนนะครับผมจะอยู่ที่สามเซนติเมตรนะครับผมเป็นเหรียญปั๊มเจาะรูร้อยห่วงในตัวนะครับผมขอบเหรียญ ยกเป็นเส้นได้นะครับผมแล้วก็เป็น เกล็ดมังกรนะครับผมเป็นรอยหยักนะครับจะเรียกได้ว่าเป็นเกล็ดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมในชั้นที่สองนะครับผมตัวหนังสือเขียนพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรนะครับผม มาชมด้านหลังนะครับด้านหลังก็ อย่างที่กราบเรียนไปแล้วนะครับผมจัดสร้างในวาระครบหกรอบของพระอาจารย์ฝั้นอาจารโรในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับผมแล้วก็จะมีอักขระลายยันเป็นยันหัวใจยุงทองนะครับผมตรงกลางก็จะผนวกไปด้วยยันหัวใจธาตุสี่นมาพาทะนะครับอันนี้จะเป็นฟอนต์ลายมือของพระอาจารย์ฝั้นเลยนะครับผมก็จำลองมาประดิษฐานไว้ด้านหลังเหรียญนะครับผมด้านล่างเขียน ชนมายุครบ เจ็ดสิบสองปีนะครับผมหรือว่าครบหกรอบนะครับ อย่างที่กราบเรียนไปแล้วนะครับผมเหรียญโดยมากแล้วจะเป็นเหรียญ ที่ไม่สวยมากนะครับผมเป็นเหรียญที่มีการแจกแล้วก็ มีการอาราธนาใช้โดยเฉพาะเด็กนะครับผมก็จะมีการแขวนแล้วก็ทำให้เหรียญค่อนข้างที่จะสึกแล้วก็สูญหายไปในปัจจุบันนี้ก็เลยไม่ค่อยพบที่จะเป็นเหรียญสวยนะครับผมหรือปริมาณเหรียญที่สูญหายไปก็ค่อนข้างที่จะมากนะครับก็เป็นเหรียญหายากเหรียญหนึ่งนะครับผมแต่สำหรับอย่างที่กราบเรียนนะครับพอพบเจอแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเหรียญแพงอะไรนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณหลักพันต้นๆถึงหลักพันกลางๆนะครับผมแล้วแต่ความสวยนะครับถ้าหย่อนสวยลงมาก็อยู่ที่ ราคาประมาณหลักร้อยนะครับผมเป็นเหรียญหนึ่งที่หายากนะครับ